รับยังอ่ะ
รับแล้ว ฮัลโหล เอารับยังไง
ไม่รู้อ่ะ ก็รับแล้วไม่ใช่หรอ
เออ
ไม่รู้รุ่นนี้ไม่เคยใช้ด้วย iPhone เหรอ หรืออะไร
ไม่รู้
ไม่ใช่ iPhone นี่
อันนี้มันขึ้นเครื่องหมายเนี่ย
ก็เปิดลำโพงอันนี้
ฮัลโหล
เก็บโทรศัพท์เขาได้ไปคืนเขาค่ะ ไม่ใช่เอาของผู้อื่นมาใช้
ไม่พี่ รู้แล้วค่ะ พี่ฟังนะ โทรศัพท์มันวางอยู่ พี่ฟังก่อน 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 ฟังก่อน ฟังก่อน ฟัง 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 กูบอกให้มึงฟังกูก่อน มึงฟังกูแป๊บนึง เออ กูรู้แล้ว ฟังกูก่อน ให้กูพูดบ้าง กูบอกว่าเจ้าของโทรศัพท์ไม่รู้อยู่ไหน นึกว่าเจ้าของก็โทรมาจะเอาโทรศัพท์ โทรศัพท์เขาอยู่ข้างหลังขยะนี่ ให้เขามาเอาหลังสโตร์ กูจะบอกเขาอย่างนี้ นึกว่าเจ้าของก็โทรมา เข้าใจยัง
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับเป็นยังไงครับตอนนั้นใครเป็นคนเก็บโทรศัพท์ได้ฮะ
ก็มีน้องบัญชีเขาเก็บได้
อืม
แล้วทีนี้ว่าเขาก็คุยกันก่อน
อืม
แล้วทีนี้ก็เขาก็แบบว่าเถียงกัน
อืม
เถียงแบบไม่ฟัง แล้วน้องเขาก็วางโทรศัพท์
ครับ
แล้วพี่ก็แยกขยะเสร็จใช่ไหมขนของที่สโต๊ะพี่ก็เลยหันมาถามน้องเขาว่ามีอะไร
อืม ครับ
น้องก็บอกว่า โทรศัพท์ใครไม่รู้โทรมาก็ใส่ใหญ่เลย
อืม
พี่ก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวถ้าเขาโทรมา เดี๋ยวพี่รับเอง
ครับ
พี่จะอธิบายให้เขาฟัง <laughs> นั่นแหละพี่ก็อธิบายอย่างนั้นยังไม่ทันได้อธิบาย
อืมคราวนี้ก็ อืมก็เป็นไปตามคลิปเลยเขาก็เขาพูดทำนองไหนมั่งพี่ตอนเขาโทรมา
ใช่ค่ะ มันฟังไม่รู้เรื่องแล้วอะเขาใส่แบบรัวแบบเป็นไฟพี่ก็ฟังไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
แล้วก็
ครับ
พี่ก็พูด
อืม
พี่ก็ พูดไปนั่นแหละ แล้วก็พี่ก็ไม่รู้ว่าน้องเขาถ่าย
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเอาไปลง
ครับอืมแล้ว
<laughs>
หลังจากนั้นน่ะมีเจ้าตัวที่เขาได้ติดต่อมาขอรับโทรศัพท์คืนไหม
ไม่ค่ะ ก็คือแบบก็ถามว่าโทรศัพท์ใครโท รศัพท์ใคร เขาแล้วทีนี้ คนที่นั่นเขาบอกว่าของเพื่อนผม ก็บอกฝากไปให้เขาทีใครไม่รู้โทรมา
อืม ครับ
แค่นั้นเนี่ย
อืมคือเขาก็ให้เพื่อนเขามาขอรับโทรศัพท์คืนอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อโดยคนเจ้าตัวที่
ไม่ <chuckles>
อยู่ในปลายสายก็ไม่มา
ไม่มา
แล้วก็ไม่ได้มาขอโทษเราด้วย
ไม่ก็คือไม่เป็นไรก็คือมันไม่ใช่เขาเป็นใครก็ไม่รู้ผู้หญิง
อืม อืม ครับ
โทรมาก็คือมันไม่ใช่เจ้าของโทรศัพท์โทรมา
อาเพราะอย่างงี้เราเจอเหตุการณ์งี้เรารู้สึกไงบ้าง
ไม่ก็
พอเราเก็บโทรศัพท์ได้เราก็พยายามจะอธิบายให้เจ้าของเขาให้ว่ามาเอาโทรศัพท์อย่างงี้แต่เราเขาไม่ฟังเราเลยอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงพอเราเจองี้
มัน มันไม่รู้อ่ะ <chuckles> มันไม่เคยเจอ <chuckles>
<chuckles> อื ม
แล้วก็มันเป็นครั้งแรกแต่ถ้าเกิดว่าหายในร้าน
ครับ
เราก็จะเอาไปให้เคาน์เตอร์
ครับ
แต่ทีนี้ว่าหายเรารู้ว่า
อืม
มันเป็นของคนในนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าเจ้าตัวคือใครแค่นั้นเองเขาอาจจะลืมหรือไม่ก็คือเหมือนเราเนี่ยแหละเราเวลาเราลืมโทรศัพท์หรือทำโทรศัพท์หายเราก็ต้องยืมโทรศัพท์คนอื่นใช่ไหม
อืม ครับ อืม ครับ
โทรเข้าเบอร์นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับอืม
เราในความรู้สึกเราตอนนั้นคือเราคิดแบบนี้ไง
อืม
ว่าเบอร์นี้มันต้องเป็นแบบนี้แน่เลยเหมือนเราอย่างเงี้ย
ครับ
ที่แบบว่าเรา
อืม
ยืมโทรศัพท์คนอื่นเงี้ย
อืม
เออเราคิดแบบนี้ <chuckles>
ครับ อย่างงี้เราอยากฝากอะไรบอกกับคนที่เวลาทำโทรศัพท์หายเงี้ยเวลาโทรกลับเข้ามาในเครื่องอย่างเงี้ย
<chuckles>
เราอยากฝาก
ก็แบบอยากให้ถามก่อนเนี่ย
อะไรบอกมั่ง อืม
ว่าใครรับโทรศัพท์
อืม
อันนี้แบบว่า ใครรับโทรศัพท์อันนี้โทรศัพท์ของผมอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาพูดแบบนี้แบบว่าไม่อยากให้แบบว่าโทรมาแล้วก็
ใส่อารมณ์ไหม
รัวเลยแบบฟังไม่รู้เรื่องเลยแล้วเขาก็ไม่ฟังเราเลยอย่างเงี้ย
อืม ครับ